เออ
ไอ้ซอยโอ้นี่ มือซอยนี่
อืม
แบบ
ซอยสุดยอดอ่ะ ทุกคน
อืม
สวัสดีครับ
อืม
พบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผม นะครับจะทำซอยจุนะครับ ให้น้องๆกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสดเลยนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับทุกคนอ่ะกินอะไร บ้าง จัดเลย
ซอยไปแล้ว
ซอยไว้แล้วบ่
ลองชิมมันนั้นดูก็ได้ไม่ต้อง
อันนี้ ผมก็ซอยไว้แล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ
อันนี้ก้อย
ดูชัดๆเลย
ไหนใครมือซอยนี่โอ้โหมือซอย
มือซอยใช่ไหม
ใช่นี่นะครับ
สดๆเลยนะครับทุกคน
แซ่บๆครับพี่น้อง เดี๋ยวลอง น้ำจิ้มดูก่อน
เราไม่เคยได้กินเลยนะนี่
ลองแบบนี้เลยนะขออนุญาตนะครับผม แบบนี้เลย นะ
ไม่ต้องพูดมาก กินเลยทีนี้ นี่นะครับทุกคน
ถ้ามีตับเนาะมันต้องมีตับมาวางด้วย
อ๋อพอดีไปหาซื้อตับ แม่ค้าเขาไม่มีตับให้
อืมอืม
ก็เลยได้แค่ เนื้อสดมานะครับทุกคน นี่นะครับก็ ไม่เคยได้กินนะครับครั้งแรกในชีวิตมั้งเนี่ยได้กินซอยจุเนี่ย
วันนี้มันคือแบบ
อันนี้อะไร
ลองชิมดูผมก็ไม่รู้ว่าอะไร
นี่นะ มันคืออะไร รู้สึกว่า
มาถือ
รสชาติของน้ำจิ้มนี่อร่อยมาก เหนียวนิดนึง เหนียวนิดนึง
เหนียวนี่
แต่อร่อย <laughs> เอารสชาติเป็นไงวะ
เหนียวนิดนึงแหละธรรมดาพวกนี้เขา
โอเค
ตามหลักพวกนี้เขาจะเอาไป
ทำอะไร
ต้มครับต้มเปื่อย
ต้มเปลือย แต่เราก็คงเคี้ยวไม่ละเอียดอ่ะ
ต้มเปื่อย
แต่ผมว่ามันเหมือนมีความเค็มในตัว เค็มไหม
มันก็เค็มอยู่ แต่ตอนนี้
น้ำจิ้มเหรอ
ล
พี่เคี้ยวไม่ได้
องซอย บางทีเนื้อถ้ามันไม่ค่อยสุก
ขออนุญาตนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง
ก็
เคี้ยวไม่ได้ป่ะ เคี้ยวได้เคี้ยวแต่เนื้อเออ ตอนใหญ่เลย
มีซอย มีที่ใส่ขมเพิ่มไหม
มี
ใส่ขมเพิ่มไหม
ใส่ขมเพิ่มอีกนิด
ม
ใส่เพิ่มได้
หนึ่งเนาะ
ันไม่ตัด
มี
มีอยู่
อยู่ไหนใช่
ฝั่งนู้น ข้างใน
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะฮะทุกคน
ต้องกินผักนิดนึง เพื่อยอดนะครับ
นี่อร่อย
เลือดก็มี
มาที่จัดให้
เยอะไหมพี่
อะไรมั้ง โอ้โห
เดี๋ยวก็ขมเกิน
พี่ใส่เลือดนี่เหรอ ดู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 
โอ้ รสชาติอร่อยมากสุดยอดเลยนะครับทุกคน อ่ะยานกินนี้
ลองชิมดู
ลองชิมดูอ่ะเดี๋ยวอ่ะลองชิมดู
โอ้ย เด็ดเลยครับเนี่ย
อันนี้น้องชายเป็นคน จัดการทุกอย่างเลยตอนนี้ เมนูนี้ก็ เนี่ยน้องชายครับทุกคนก็เป็นคนจัดการเมนูนี้ทั้งหมดเลย อร่อยมาก
เคยอยู่ป่ะ
อือหือ
ขาดตับ มันต้องมีกับตับสม
ตับไม่เป็นนะ
เออ อร่อยเฉยเนาะ ข้าวเหนียวนี่
แต่เราไม่มีข้าวเหนียว
เออ ต้องมีข้าวเหนียวหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรเรากินอย่างนี้แหละเพราะว่า ตอนนี้รสชาติก็ได้กำลังได้เลยนะครับทุกคน
เริ่มขมแล้วเนาะ
อืม
เป็น ไอ้ซอยโอ้นี่ มือซอยนี่แบบ
ซอยสุดยอดอ่ะ
ใหญ่มากเลย มันต้องแบบนี้แหละ
กินกับถั่วฝักยาว กรอบ
เนี่ยผม
ตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงรถนะ
ผมไหม
กินกำลังกินพอดีแล้ว
อันนี้มันเป็นอันนี้ ดีมันต้องใส่ดีมันจะขมนะ อันนี้เป็นเพี้ย
แต่ตามจริงต้อง
เพี้ยมันจะได้กลิ่น
ขมนิดหนึ่งก็ได้ อร่อย เอาใส่อะไรอีก
เมื่อกี้ใส่เพี้ยไงต้องใส่ดีมัน
อ๋อใส่ดีใช่ไหม
ถ้าใส่เพี้ยมันจะได้กลิ่น มันจะได้กลิ่นแต่มัน ต้องใส่ดีมันจะได้ความขม
ดีมเคยรู้เนาะ ไม่เคยได้กิน เอาไปทำอะไรนะ อันนี้ก็อร่อยนั่นนี่
นี่ผมใส่ ขาดกลิ่นนิดหน่อย
ขาดกลิ่น
ไม่ต้องใส่เยอะอันนั้น นั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละผม
ใส่นิดนึง
นี่ใส่นิดเดียวให้มันหอม
ใส่เพิ่มความหอม ให้มันหอมขึ้น
กรึบกรึบเลยเนาะ
นี่ไปซื้อที่ตลาด
หืม
ที่ตลาด
ที่ตลาดกูไม่สด
ไปซื้อที่ไหนที่เขียง
เพียงเลย สดมากเลย
น่าจะเมื่อคืนมั้ง
ทุกคน
ก็ถือว่า ก็ผ่านแล้ว
ก็ผ่านนะ
มีข้าวนี่สุดยอดเลย
โอ้โหข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวนะ นี่นะครับทุกคน
โอ้
นะ แจ่มเลย
อันนี้อะไร
อู้มันแตกแล้ว
นี่ครับ
ร้อนใช่ไหม
วิถีอีสานครับผม ต้องขออภัยคนไม่กินดิบด้วยนะครับผม อันนี้คือ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่กิน
ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคย ครั้งแรก แต่ก็ครั้งแรกกินแล้วก็ติดใจอ่ะ
ซอย แบบ เนื้อ
โอ้
ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากเกิน
พอดีพอดี ชิ้นใหญ่เกินไปก็ดูไม่น่ากินแต่ชิ้นประมาณนี้ก็ อร่อย
ครับผม โอ้
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
หรือว่า อาจจะขาดเผ็ดไปนิดนึงครับมัน
น่าจะขาดเผ็ดนะ
ใช่ไหม
น่าจะขาดเผ็ดไปนิดนึง
อือ
ก็เดี๋ยว เติมความเผ็ดไปนิดหนึ่งนะครับทุกคน
อู้
ใส่พริกผง
มันต้องแสบๆหน่อยนะ
ยั่วๆ โอ้
อืม ตู้
อันนี้ซอยแล้วนะครับทุกคน ลองชิมดู โอ้
จริงๆถ้าเรา ล้างน้ำปุ๊บต้องผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะ
ใช่
เพราะว่ามันติดน้ำ จะคาว
โอ้
ฝีมือก้อยนี่ ได้เลยนะ ได้เลยได้เลย
ได้ไหม มาบอก
ก้อยนี้ได้นะ
มาบอก
อ่ะยันใกล้ๆ
อุ้ย
ขาดตับ
ขาตับอันนี้ขา
ถ้ามันได้ตับมันจะมีกลิ่นของตับมันก็เข้ากัน
ข้าวคั่วเยอะๆหน่อยนะ
ใช่
อืม
ปกตินี่เครื่องอย่าหวงเครื่อง
อืม
เพราะว่าถ้าหวงเครื่องไปกินยังไงก็ไม่อร่อย
ใช่
ถ้าใส่ก็ใส่เต็มที่เลยนะครับทุกคนก็
ต้องจัดนิดนึง
มี พริกผงมีมะนาว
อืม
นะครับมะนาวก็ เราก็ใส่แค่นิดเดียวเองเนาะแต่ว่ามันไม่มีมะนาวนะครับทุกคนมีเหลือลูกหนึ่ง ก็เลยใส่ให้แค่เปรี้ยวๆพอ อันนี้ก็กินแค่นี้ก็แซ่บแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆนี่ ขออนุญาตกินน้ำนะครับทุกคน
ผมว่า ข้าวต้องเข้า
ข้าวเหนียวใช่ไหม
รสชาติแบบนี้อืม
ข้าวต้องเข้าแล้ว มันจะมีส่วนเหนียวอยู่นะ เนี่ยติดนะ
ชาติอร่อยเนาะหวาน เนื้อก็หวาน เนี่ยครับ อันนี้ก็ซอยมาแล้วนะครับทุกคน
แซ่บๆเลย นะ
คนอีสานกับคนเขมรมาเจอกันครับทุกคน
ต้องแบบนี้ครับพี่น้องนี่
ว่าวลาวเลย
ล่าเลยเหรอ
เฮ้ยนี่เขมร
นี่ครับ เนี่ย ต้องดูดนี้ไม่นิ่งนะ
ดูนิ้วหนึ่งให้อร่อย อือหือ อือหือ
เนี่ย เอาพักมา
อือหือ กรอบมากเลย ผักก็กรอบ อันนี้น้ำพี่ใช่ไหม
น้ำพี่ออมให้พี่
อืม
ผมอิ่มแล้ว
นั่นไม่กินแล้ว
ก็หอมปากหอมคอนะครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่เรายังยูทูบเบอร์นะ